กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับ การพูดคุยตอนนี้ต้องยอมรับว่า วงการฟุตบอลก็เงียบเหงานะวันนี้นะเพราะว่าเป็นเกมทีมชาติครับก็เริ่ม วันเสาร์นี่แหละเสาร์นะกลางสัปดาห์ แล้วก็ สัปดาห์หน้าก็เป็นพรีเมียร์ลีกนะครับก็ตอนนี้ก็เหงาๆกันหน่อยสำหรับเด็กหงส์นะครับอ่ะว่าแล้วก็ ฝากเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งนะครับก็ รบกวนนะครับ กดสักนิดนึงนะเผื่อเวลามีคลิปใหม่ๆนะครับมันจะได้แจ้งเตือนนะครับก็ เป็นการพูดคุยในเรื่องของฟุตบอลเป็นหลักสำหรับช่องนี้นะครับของผมนะครับอ่ะเรื่องนี้ ก็เป็นเรื่องที่ ต้องบอกว่า มีดราม่าเล็กๆนะครับดราม่าเล็กๆนะครับเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นต่างชาติหรือแม้แต่ในเมืองไทยเองก็มีดราม่าเล็กๆสำหรับ นะครับสำหรับ ลายของ เฟเดริกนะเฟเดริโก เคียซ่านะครับที่ ชื่อของเขานั้นหลุด จากโผ ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับที่ไม่มีชื่อเลย นะครับก็ หลายคนนะครับก็มีข้อสงสัยว่าเอ้าแล้วหลุดจากอะไรล่ะ หลุดด้วยเหตุผลอะไรทำไมถึงหลุด มีเหตุผลไหมนะครับก็วันนี้ ไปกางตำรามาดูแล้วนะครับก็เลย เอาข้อมูลมา ให้เพื่อนๆได้ฟังกันแบบนี้ครับ ในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับในแต่ละทีมนะครับที่เล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยจะมีสิทธิ์ ส่งรายชื่อนักเตะนะครับ list A นะ list A ส่งรายชื่อทั้งหมดเนี่ย25 คน แบ่งเป็น list A และ list B นะโอเค25 คนนั้นนะครับ list A เนี่ย จะเป็นนักเตะ ต่างชาติเอาแบบความเข้าใจง่ายๆก็คือนักเตะต่างชาติที่ไม่ได้เกิดในอังกฤษที่ไม่ได้มีสัญชาติอังกฤษแล้วก็ที่ไม่ได้ฝึกซ้อม หรือเติบโตมาจากอะคาเดมี่ ของ ในสหราชอาณาจักรนะของอังกฤษนะเอาง่ายๆนะในสหราชอาณาจักร ไม่ได้หมายความว่าในสหราชอาณาจักรอย่างเดียวนะ ทุกสโมสรเป็นแบบนี้ก็คือ Liverpool เนี่ยมาอยู่ในอังกฤษก็เลยพูดถึงอังกฤษนะครับเพราะฉะนั้นก็คือเป็นเด็กปั้นของสโมสรน่ะในแต่ละสโมสร มีสิทธิ์อยู่ใน list B นะครับ นอก ที่ไม่ได้ฝึกสอนใน สโมสรนั้นๆอยู่ใน list A เพราะฉะนั้น list A เนี่ยครับจะส่งรายชื่อได้ทั้งหมด17คน นะ17คน list B เนี่ยก็เหลือใน นักเตะ ในท้องถิ่นนะครับพูดง่ายๆคือในท้องถิ่น นะครับหรือเป็นเด็กปั้นของสโมสรเนี่ยอีก8คนนะครับ17คน ของ Liverpool นะครับก็เดี๋ยวนะผมเปิดให้ดู นะครับ17คนของ Liverpool ที่ส่งรายชื่อไปเนี่ยก็ต้องยอมรับนะครับว่า Liverpool เนี่ยมี รายชื่อนักเตะนอกสหราชอาณาจักรเนี่ยอยู่18คน นะครับทั้งหมด18คน นะครับอ่ะผมประกาศรายชื่อก่อน นะหนึ่งก็คือที่ Liverpool ส่งนะในโถ17คนก็คืออลิสันเบเกอร์ครับ มามาดัสวิลลี่แล้วก็วูดแมนนะครับนี่คือ3ผู้รักษาประตูนะครับกองหลังครับโกเมสฟันไดโคนาเต้แบสลีย์เลโอนี่นะครับโรเบอร์สันแล้วก็ฟิมปง นะครับ ส่วน กองกลางครับใช้มีเอนโดเวียต โซโบสไลแม็กลิเตอร์โจนแล้วก็กาเฟนแบกนะครับกองหน้าอีซัก ซาร่ากักโปเอกิติเก้แล้วก็เอ็นโกมูฮา นี่คือ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20เพราะฉะนั้น Liverpool ส่งทั้งหมดเนี่ยตอนนี้นะครับ มีที่เป็น ใน สหราชอาณาจักรเนี่ยก็คือมีแค่ แอนดรูโรเบอร์สัน กับ เคอร์ติสโจน2คน นะ2คน ฟิมปงเนี่ย เป็นเด็กฝึก academy ของ แมนซิตี้นะ3คนแล้ว นะ3คน ใครล่ะ ซึ่งคนอื่นๆเนี่ยมันก็โดยส่วนใหญ่นะ ก็เป็นนักเตะที่ อยู่นอกสหราชอาณาจักรทั้งหมดเลยนะครับเพราะนั้นการมาของอีซักนะครับก็เพิ่มรายชื่ออยู่ในที่เป็นนักเตะนอกสหราชอาณาจักรเนี่ย เพิ่มมาอีกหนึ่งคน แล้วเอ็นกูมูฮ่าล่ะ ทำไมถึงมาอยู่ในโถใน list A นะครับเหตุผล นะครับเอ็นกูมูฮ่าเนี่ยอยู่ Liverpool มาเพียงแค่ปีเศษ นะครับเพราะนั้น กฎเนี่ยมัน2ปีนะครับ นักเตะฝึกหัดในสโมสรนะ จะต้องอยู่ที่สโมสรนั้นอย่างน้อย2ปี แต่เอ็นกูมูฮ่าเนี่ยอยู่ปีเดียวปีเศษไม่ใช่ปีเดียวนะปีเศษ กลายเป็นว่าเอ็นกูมูฮ่าเนี่ยก็ถูกไปจัดอยู่ใน list A พออยู่ใน list A เนี่ย ทาง อาร์เนอร์สล็อตเนี่ย มีตัวเลือกอยู่3ตัวที่จะเพิ่มเติมนั่นก็คือ เอนโด เอ็นกูมูฮ่าแล้วก็เคียซ่า เพราะฉะนั้น3คนนี้ มันจะถูกตัดไป1นะมันจะถูกตัดไป1เพราะฉะนั้น เอนโดนะครับ เป็นมิดฟิลด์แดนกลางเนี่ย Liverpool เนี่ย อาจจะต้องใช้เขาในยามคับขันเพราะนั้นอาร์เนอร์สล็อตเนี่ย ก็ใส่ เอนโดเนี่ย มาในโถนี้มาใน list นี้ นะครับมาใน list นี้ มันก็เหลือคือนักข่าวเนี่ยไปเจาะตรงที่ว่าเอ็นกูโมฮา กับเคียซ่าเนี่ยควรจะเลือกเคียซ่าที่มีประสบการณ์มากกว่า หรือ เอาเอ็นกูโมฮา ไปเพื่อ 1 เป็น super sub นักเตะเนี่ยฟอร์มดี ถูกไหมนักเตะฟอร์มดี ยิงประตูแรกได้แล้ว นะครับยิงประตูแรกได้ก็คือมีความมั่นใจ มีความฮึกเหิมที่จะลงเล่น แต่ ในรายของเคียซ่าเนี่ยทาง Liverpool เอ็กโคเนี่ยก็ให้เหตุผลว่า ประมาณว่า1คือเขาอาจจะยังไม่ได้ฟิตแบบเต็มร้อยไม่ได้ฟิตที่จะลงเล่นใน90นาที นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการเอาชื่อเข้าไปเนี่ย เขาอาจจะลงเล่นได้10นาที15นาทีช่วงท้ายๆเกมนะครับแล้วก็ดูตัวรุกของ Liverpool นะครับซาร่า เอ็นกูโมฮากักโป นะครับเอกิติเก้รวมถึงอเล็กซานเดอร์อิซัก ถูกไหมโอกาสที่ทาง เคียซ่าเนี่ยจะ เบียด มันก็น้อยลงนะถูกไหมมันก็น้อยเพราะนั้นน่ะทางอาร์เนอร์สล็อตเนี่ยก็มองว่าเอ็นกูโมฮาเนี่ยน่าจะมีประโยชน์มากกว่านะครับก็ส่งเอ็นกูโมฮาไปใน list A ไปนะไปใน list A เติมเข้าไปใน list A นะครับทำให้เคียซ่าเนี่ยหลุดไปนะครับนี่คือเหตุผลที่ทำไมเคียซ่าถึงต้องหลุดนะหลุดจาก โผยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก นะครับแต่ในพรีเมียร์ลีกไม่ได้มีปัญหาอะไรเพราะว่าในพรีเมียร์ลีกเนี่ยส่งได้18คนนะเต็มพอดีเต็มโควต้าพอดีปัญหามันอยู่ที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซึ่งมันได้17คนนะครับในทีมของ Liverpool เนี่ยมี18คนพอดี นะครับก็ กลายเป็นหวยมาออกที่เคียซ่านะครับเพราะว่าในฤดูกาลนี้เขาอาจจะมีโอกาสได้ลงเล่นแหละแต่ว่า อาจจะยังไม่ค่อยได้ฟิตสมบูรณ์มากมายนักนะครับ นะฮะ เพราะว่า ในพรีเมียร์ลีกเนี่ย เขาก็ ทำประตูได้แล้วเนาะทำประตูได้แล้วในเกมกับ บอร์นมัธนะครับก็ลงมาเป็นตัวสำรองเช่นเดียวกันนะครับลงมาเป็นตัวสำรองเช่นเดียวกัน นะก็โอเค ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรเนาะสำหรับ เฟเดริโก เคียซ่านะครับ อีกหนึ่งข่าวใหญ่ของ Liverpool ในวันนี้นะครับก็คือ Marc Guéhi Marc Guéhi ปัจจุบันไม่ใช่ว่าปัจจุบันดิตอนนี้เนี่ยคือดีลของ Liverpool กับคริสตัลพาเลซเนี่ยล่มไปแล้ว นะครับล่มไปแล้ว เพราะฉะนั้น ถ้า ตอนนี้ตลาดมันปิดแล้วนะ หลังจากนี้เดินเข้าสู่ช่วงซัมเมอร์ช่วง การ ซื้อขายในฤดูหนาวนะก็คือช่วงมกรา1 มกราเนี่ย ทาง Marc Guéhi เนี่ยสามารถที่จะเซ็นสัญญากับ ใครก็ได้ที่อยู่นอกอังกฤษนอกสหราชอาณาจักร นะครับ ได้ คุยล่วงหน้าได้เลย ตอนนี้เนี่ยมี5สโมสร ใหญ่ๆ ที่สนใจในตัวเขานะครับ1บาเยิร์นมิวนิกจากเยอรมัน นะ2เรอัลมาดริด3บาร์เซโลนา4ยูเว่กับอินเตอร์มิลานจากอิตาลีนี่คือ5สโมสรหลักๆที่แสดงความสนใจ Marc Guéhi เข้ามาแล้วนะครับแล้วก็สามารถคุยกับ Marc Guéhi ได้ตั้งแต่1 มกรา นะครับ1 มกราเป็นต้นไปแต่ Liverpool เนี่ยยังมีการพูดคุยอยู่นะครับเพราะว่า ถ้า มันสุ่มเสี่ยงนะครับ Liverpool ก็จะยื่นอีกครั้ง ในตลาดช่วงหน้าหนาวนะครับก็คือช่วงมกราที่จะถึงนี้แหละ นะครับแล้วก็ต้องดูว่า ทางเกฮีเนี่ยเขาเลือก Liverpool แล้วนะครับแต่ว่า ทางคริสตัลพาเลซเนี่ยไม่สามารถหาตัวแทนได้ทัน นะครับในช่วงตลาดก่อนตลาดปิดทำให้มาร์ค เกฮีเนี่ยหมดโอกาสที่จะย้ายก็ไปดูว่ามกราเนี่ย Liverpool จะยื่นอีกไหม นะถ้ายื่น ก็คงน้อยลงจากเดิมนะ ช่วงซัมเมอร์เนี่ยยื่นไป35นะฮะ ช่วง35คริสตัลพาเลซไม่ใช่ปัดนะยอมรับแล้วแล้วก็ยกเลิกไปในชั่วโมงสุดท้าย มี5สโมสรที่ สนใจเขาในตอนนี้นะครับแล้วก็จะมีการพูดคุยในช่วง ตลาดหน้าหนาวที่จะถึงนะครับนี่คือข่าวใหญ่ๆเอามาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับสำหรับ ช่วงที่ไม่มีบอลแบบนี้นะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ